พระเจ้าเป็นความรอดเป็นแสงส่องสว่างข้าจะต้องกลัวสิ่งใด พระเจ้าเป็นความรอดเป็นแสงส่องสว่างข้าจะต้องกลัวสิ่งใด โอ้ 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 พระเจ้าเป็นกำลังเป็นปราการเข้มแข็งข้าจะต้องกลัวสิ่งใด พระเจ้าเป็นกำลังเป็นปราการเข้มแข็งข้าจะต้องกลัวสิ่งใดโอ้ โอ้ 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 เพราะพระองค์จะสอนข้าไว้ในพลับพลาในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์โอ้ โอ้ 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 พระเจ้าทรงช่วยเหลือในเวลาทนทุกข์ข้าจะต้องกลัวสิ่งใด พระเจ้าทรงช่วยเหลือในเวลาทนทุกข์ข้าจะต้องกลัวสิ่งใด โอ้ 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 เพราะพระองค์จะสอนข้าไว้ในพลับพลาในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์โอ้ โอ้ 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 ทรงฤทธา เหนือศัตรูข้า ข้าจะโห่ร้ งด้วยชัยชนะโอ้ โอ้ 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 เพราะพระองค์จะสอนข้าไว้ในพลับพลาในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์โอ้ โอ้ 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 และไม่ใช่ โดยฤทธิ์ และไม่ใช่โดยเรี่ยวแรง แต่โดยพระวิญญาณขององค์พระเจ้า โอ้ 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 เพราะพระองค์จะสอนข้าไว้ในพลับพลาในเวลาสงครามและข้าจะยืนและมองดูชัยชนะเพราะการรบเป็นของพระองค์โอ้ โอ้ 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 โอ้
มาแล้วครับ โอกาสมีพระคัมภีร์ฉบับอธิบาย ไว้ให้คุณเสริมความเข้าใจอีกหนึ่งเล่ม
ขอเชิญคุณผู้ฟังสะสมกันฟัง ถ้อยคำนำชีวิต ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนี้เท่านั้น
เพียงแค่โทรมาบอกเราว่าคุณชอบเนื้อหาเรื่องอะไรในช่วงถ้อยคำนำชีวิตที่ได้รับฟังไป
คุณผู้ฟังที่แจ้งผลการรับฟังสูงสุด จะได้ลุ้นรับพระคัมภีร์ฉบับอธิบายขอบสีทอง1เล่ม
รับฟังแล้วโทรมาแจ้งผลการรับฟังได้ที่ 0876903489 0876903489 สามารถรับฟังซ้ำได้ที่แอปพลิเคชันฟังรายการ FEBC Radio นะครับ จัดเวลาให้ใจคุณสักนิด แล้วฟัง ถ้อยคำนำชีวิต
ที่ห้องชั้นบน พระเยซูตรัสสั่งสาวกว่า อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย พระองค์ทรงรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น แต่พวกสาวกไม่รู้ แทนที่จะตื่นตระหนก พระเยซูกลับมีท่าทีสงบ ทุกอย่างยังควบคุมได้ เมื่อใดที่คุณเข้มแข็งกว่าสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญ คุณก็สามารถมีสันติสุขได้เช่นกัน พระเยซูทิ้งท้าย สิ่งที่พระองค์ท้าทายสาวกว่า เราบอกสิ่งเหล่านี้แก่พวกท่าน เพื่อพวกท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้พวกท่านจะมีความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เราได้ชนะโลกแล้ว คุณเชื่อไหม เมื่อใดที่คุณเชื่อว่าพระเจ้าทรงควบคุมโลกนี้ คุณก็สามารถมีสันติสุขได้แล้ว และจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จอร์จ เบอร์นาร์ด ชอว์ นักประพันธ์ชาวไอริช เคยกล่าวว่า ถ้ามีมนุษย์ต่างดาวจริงๆ พวกนั้นก็คงใช้โลกนี้เป็นโรงพยาบาลจิตเวช เรื่องที่เกิดเป็นข่าวทุกวันนี้ ดูเหมือนจะยืนยันสิ่งที่เขาพูด ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำให้ประชาชาติต่างๆขับเคลื่อนเข้าสู่สงครามที่ไม่มีผู้ชนะ อย่างไรก็ตาม ภาพรวมของประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา รวมถึงคำบรรยายอย่างถูกต้องเกี่ยวกับการผงาดขึ้นและล่มสลายของประชาชาติที่มีบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ ยังคงยืนยันความจริงที่ว่า มีมือที่มองไม่เห็นที่กำหนดชะตากรรมของประชาชาติ เช่นเดียวกับเรื่องราวของบรรดาผู้นำที่โดดเด่นอยู่บนเวทีโลกเพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆ จากนั้นก็จบฉากลงอย่างรวดเร็ว ไฟรเฮอร์ฟอนโลเกา กวีชาวเยอรมัน ผู้เสียชีวิตไปเมื่อปี 1655 ได้รับการยอมรับว่า เป็นผู้เขียนคำประพันธ์ที่กล่าวว่า แม้โรงสีของพระเจ้าบดช้า แต่ก็บดละเอียด พระองค์ยังคงยืนคอยด้วยความอดกลั้น พระองค์จะบดทุกคนโดยละเอียด พระเยซูทรงรู้ชัดเจนว่าเหตุการณ์ต่อไปจะเป็นเช่นไร จึงตรัสว่า อย่าให้ใจเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย มีเรื่องเล่าเก่าแก่เรื่องหนึ่งเล่าว่า เด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง เดินทางไปบนเรือโดยสาร ที่พ่อของเธอเป็นกัปตันเรือ ขณะเรือกำลังแล่นข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ก็เจอมรสุมใหญ่ พายุโหมกระหน่ำจนเรือโยนตัวขึ้นลงด้วยกระแสคลื่นอันเกลี้ยกล่อม กัปตันเรือเป็นห่วงความปลอดภัยของผู้โดยสาร จึงบอกให้พนักงานบนเรือช่วยผู้โดยสารสวมเสื้อชูชีพเตรียมพร้อมที่จะสละเรือ พนักงานบนเรือไปเคาะประตูห้องที่เด็กหญิงคนนั้นพักอยู่เบาๆ และบอกให้เธอสวมเสื้อชูชีพ หนูน้อยกำลังนอนหลับสนิท เธองัวเงียตื่นขึ้นมา ขยี้ตาและถามว่า พ่อหนูอยู่ที่พังงาเรือหรือเปล่า และเมื่อเธอได้รับคำตอบว่า เขาอยู่ที่นั่น หนูน้อยก็พูดทันทีว่า ถ้าพ่อหนูอยู่ที่พังงาเรือ ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยค่ะ พระเจ้าจะไม่เคลิ้มหรือหลับไป ไม่ใช่พระองค์ไม่สนใจโลก หรือความจำเป็นส่วนตัวของคุณ พระหัตถ์พระองค์ไม่สั้นหรืออ่อนแอ จนมาถึงจุดที่คุณกำลังมีเรื่องจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือไม่ได้ และนั่นเป็นเหตุผลที่คุณไม่จำเป็นต้องกลัวความชั่วร้ายใดๆ ขณะกำลังเดินสู่อนาคต จำที่เด็กเลี้ยงแกะคนหนึ่งพูดได้ไหม เด็กคนนี้ต่อมาภายหลังได้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอล เขาเขียนข้อความที่น่าอัศจรรย์ใจไว้ในพระธรรมสดุดีบทที่ 23 ว่า แม้ข้าพระองค์เดินผ่านหุบเขาเงาแห่งความตาย ข้าพระองค์จะไม่หวาดกลัวความชั่วร้ายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ พระองค์ทรงปกป้องและนำทางข้าพระองค์ คทาและทางพระกรของพระองค์ทำให้ข้าพระองค์สบายใจ คุณจะพูดแบบนี้กับตัวเองได้ไหมว่า ฉันก็เหมือนกัน ฉันจะไม่กลัวสิ่งชั่วร้ายใดๆ เพราะฉันรู้ว่าพระองค์อยู่กับฉัน ความปลอดภัยไม่ได้แปลว่าจะไม่มีอันตรายใดๆ แต่เป็นการที่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่ด้วย อันตรายมีอยู่รอบตัวเรา การสถิตอยู่ของพระองค์ก็มีอยู่ด้วย เมื่อเราเป็นของพระองค์ เพื่อนๆครับ ผมมีข่าวดีที่จะบอกคุณ คือคุณสามารถเผชิญกับวันนี้และวันพรุ่งนี้ได้อย่างมั่นใจ เพราะพระองค์ยังคงตรัสว่า อย่าให้ใจเป็นทุกข์ อย่ากลัวเลย
ถ้อยคำนำชีวิต